สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมโชว์รูมชัยศิริลิฟวิ่งมอลล์ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเฟอร์นิเจอร์ ทีนี้จะเป็นสินค้าเข้ามาใหม่นะคะ จะเป็นชุดโซฟาค่ะของ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทมีหนึ่งแบบสองแบบสามแบบสี่แบบ
ใช่ค่ะ มี
โอ้โห
ให้เลือก
เลิศค่ะ
ตอนนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
มีจำนวนจำกัดใช่ไหมคะ หมดแล้วหมดเลยไม่เกี่ยวกับโปรโมชั่นใช่ไหม
หมดแล้วหมดเลย ไม่ค่ะ
อ๋อโอเค
ตอนนี้ถึงสิ้นเดือนพฤษภาค่ะ
สิ้นเดือนพฤษภาแต่ว่าถ้าหมดแล้วก็จบนะคะ
ใช่
โอเคต่อค่ะ
ต่อไปจะเป็นชุดห้องนอน ตัวนี้ตัวไฮไลท์ตัวขายดีค่ะ
แต่โปรเดือนนี้จะเป็นกระแส
ใช่ค่ะ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบนะคะ
มีแยกตู้โต๊ะแป้ง
โอเค มีเป็นเอ่อตู้เสื้อผ้าไม่ยี่สิบ
ใช่ค่ะ
ตัวแป้ง เตียงเตียงหกฟุตนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่นอนไม่เกี่ยว
ที่นอนไม่รวมค่ะ
ตู้วางทีวี
ตู้วางทีวีแยกต่างหาก
โอเคค่ะ อ่าต่อเลยค่ะ
ก็มุมนี้ก็จะเป็นโซฟา
อันนี้ก็จะโปรเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ เป็นโซฟาเบดปรับนอนค่ะ
อ๋อ มีหลายรุ่นหลายแบบอือหือ
ใช่มีทั้งหนังทั้งผ้าให้เลือกค่ะ
อ๋อ โอเค พี่น้องฝั่งลาวดูนะคะ ชอบตัวไหนเราทำคลิปให้ดูแล้วนะคะ
จะเป็นโซนชุดโซฟารับแขก
ค่ะ
ก็โซฟาพักผ่อนค่ะ
อื
ก็จะมี
ม
เส้นเล็กเส้นใหญ่ มีทั้งหนังทั้งผ้าให้ลูกค้าเลือกชมค่ะ
อืม โอเคค่ะ
ด้านนี้ก็จะเป็นชุดห้องนอน
ชุดห้องนอนอีกชุดหนึ่งที่จะโปรโมชั่น
ใช่เยอะมาก
เอออันนี้สามพันสองเก้าสิบคืออะไรเอ่ย
สามพันสองเก้าสิบมันจะเป็นที่นอน
copper ปะ
เป็นที่นอนที่นอนสปริง
อุ้ย ตัวนี้เหรอ เอาเป็นตัวนี้เหรอ อ๋อแต่มาวางทับเฉยโอเคเข้าใจแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะต่อค่ะ ไม่ตัวไหนนะโชว์บ้าง
แล้วก็ตรงนี้ชุดห้องนอนอันนี้ที่มาใหม่
อืม มาใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อสวยเนอะดีไซน์เขาเก๋นะคะ
แล้วก็ไฮไลท์เลยสี่ชิ้น ตอนนี้เป็นสี่ชิ้นนะคะ ก็จะมีเตียงนอน
หืม
ตู้เสื้อผ้าโต๊ะแป้ง
อันนี้
แถมตู้ทีวี
อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวแถมตัววางทีวีแล้วก็เตียงนอนขนาดเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ค่ะ อ่า
หกหกฟุต
หกฟุตเซตนี้หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยค่ะ
ลดเหลือ
จากปกติหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาท ตอนนี้ลดเหลือหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยจะได้หนึ่งชิ้นตัวนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ จะมีหนึ่งสองเตียงนอนตู้เสื้อผ้า
สองชิ้น ตู้เสื้อผ้าตัวนี้อุ้ยสวยจัง
ตู้เสื้อผ้าสี่บานเปิด
เอาเปิดให้ดูหน่อยค่ะ ข้างในเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ตู้เครื่องแป้งใช่ไหมที่แถม
ใช่ ใช่ค่ะ
ว้าว
นี่ค่ะ
สมราคาหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทมากเลย
ยาวแขวนได้ แล้วก็จะมีชั้นข้างล่าง
โอเค
แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแขวนด้านบน แล้วก็จะแขวนด้านล่างได้ใช่ค่ะสามารถแขวนได้บนล่าง
เป็นอลูมิเนียม ข้างล่างก็แถมได้ โอ้แต่ว่าผิวสวยเนาะ
อยู่สวยค่ะ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลย
เนี่ย เออ เป็นดีว่ะ สวยมาก
นี่จ้า
เออ งานดีงานดีไซน์เก๋นะคะ โอเค อ่ะต่อค่ะ ตัวไหนบ้าง
แล้วก็จะมีโซน
อันนี้ลูกค้าเข้า
นี่
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ เออคุณฝนเขาติดลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกัน คลิปหน้านะคะ ให้คุณฝนไปรับลูกค้าก่อนนะคะ เชิญค่ะคุณฝนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเพื่อนหน่อย เย้